รีวิวรอก Shimano Vanford ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ เหมียวจากร้าน Tongtong fishing Shop นะคะ วันนี้เหมียวก็จะมารีวิวรอกจากค่าย Shimano ค่ะ ตัวนี้เป็นรอกตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ชื่อรุ่นของเขาชื่อว่า Vanford ค่ะ รอก Shimano Vanford ตัวนี้นะคะ เป็นรอกที่มีน้ำหนักเบา อยู่ในกลุ่ม เอ็ม จี แอล Series ของ Shimano ค่ะ ที่เน้นการออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและความไวสูง เหมาะสำหรับงานตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ รอกรุ่นนี้อัปเกรดเทคโนโลยีมาจากรุ่นก่อนหน้า โดยใช้วัสดุ ซี ไอ โฟร์ Plus ในการผลิตที่ทำให้เบาขึ้นและทนทานขึ้นค่ะ รวมถึงเทคโนโลยีผ้าเบรก Duracross และ Anti Twin Fin ที่มาจากรุ่นท็อปอย่าง Stella เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตกปลาที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ body ของเขานะคะ Shimano Vanford ตัวนี้นะคะ จะมาในสีเทาเข้มออกดำๆนะคะ สีดุดันมากๆเลยค่ะ ตัว body ของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวสีเทาเข้มนะคะ แล้วตรงโรเตอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีสลักคำว่านี่เลยค่ะ เอ็ม จี แอล ตรงนี้ค่ะ ตรง spool ของเขานะคะ ส่วน spool นะคะ ก็จะมีสลักคำว่า Vanford ค่ะ แล้วก็จะมีบอกเบอร์ของเขาค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ซี สองพัน เอช จี ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วตรง spool นะคะ ก็ยังมีคาดสีแดงอีกด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เกี่ยสายนะคะ ก็จะเป็นสีเงินค่ะ ส่วนตรงแขน อ่า จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีหนับเป็นยางนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมาหมุนให้ดูนะคะว่าลื่นแค่ไหนค่ะ นี่เลยค่ะ ลื่นมากๆเลยนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ เวลาปาลากนะคะ จะเป็นเสียงแบบไหนค่ะ ว้าว เสียงนะคะ ดังดีมากๆเลย ตอนนี้ที่ร้านของเราก็จะมีอยู่สองเบอร์นะคะ ก็จะมีเบอร์ ซี สองพัน เอช จี แล้วก็เบอร์ ซี สามพัน เอช จี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของแต่ละเบอร์กันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัว ซี สองพัน เอช จี ก่อนว่าสเปคของเขาเป็นแบบไหนค่ะ ตัวนี้มีรอบอยู่ที่ หกจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง ค่ะ กำลังเบรกอยู่ที่ สาม กิโลกรัม น้ำหนักรอกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมค่ะ มีลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่ง ตลับค่ะ และการเก็บสาย หนึ่ง รอบนะคะ เก็บได้ แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะมาดูตัว ซี สามพัน เอช จี สเปคของเขานะคะ ตัวนี้รอบอยู่ที่ ห้าจุดแปด ต่อหนึ่ง ค่ะ มีกำลังเบรกอยู่ที่ เก้า กิโลกรัม น้ำหนักของรอกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่ง ตลับค่ะ แล้วก็การเก็บสายนะคะ หนึ่ง รอบเก็บได้ แปดสิบหก เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาหน้าร้านนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถมาเลือกชมได้ที่ร้าน Tongtong fishing Shop จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาครบวงจรในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สุดท้ายขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ